สรุปผลการดำเนินงานนวัตกรรม Innovation เรื่องการส่งเสริมการอ่านสื่อดิจิทัล และการเรียนรู้แห่งทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หนึ่งครูหนึ่งนวัตกรรม วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้ ชื่อผลงาน การส่งเสริมการอ่านสื่อดิจิทัลและการเรียนรู้แห่งทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้รับผิดชอบนางสาวศิริวรรณ เดชศิริ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง สถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ความสอดคล้อง ดำเนินงานตามจุดเน้นและการดำเนินงานสำนักงานกศน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่สอง การยกระดับคุณภาพการศึกษา การส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษานำหลักสูตรสมรรถนะไปสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะที่จำเป็นในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับผู้เรียน และสอง คือการพัฒนาดิจิทัลสำหรับทุกวัย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในสังคมดิจิทัลในโลกยุคใหม่ ที่มาและความสำคัญของโครงการ เนื่องจากห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ได้มีการดำเนินงานและจัดโครงการ ค่ายเรียนรู้ สืบค้นสารสนเทศห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในไตรมาส หนึ่ง สอง ที่ผ่านมา และผู้เข้าร่วมโครงการได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของการสืบค้นสารสนเทศ ผ่านเว็บไซต์ของห้องสมุดและฐานข้อมูลออนไลน์ต่างๆในกิจกรรมย่อย ทางวิทยากรได้มีการสอนในรูปแบบของการทำภาพตัดต่อวิดีโอ ผ่านระบบ Canva ทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการ มีความต้องการที่จะเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ จึงได้มีการดำเนินการกิจกรรมต่อเนื่อง เพื่อให้ตอบโจทย์กับผู้เข้ารับบริการ ผ่านโครงการส่งเสริมการอ่านสื่อดิจิทัล และการเรียนรู้แห่งทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบ Canva เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รู้จักของทรัพยากรสารสนเทศในรูปแบบออนไลน์ ตลอดถึงการเข้าถึงระบบออนไลน์ได้ และห้องสมุดยังมีการจัดกระบวนการเรียนการสอนได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะทางดิจิทัล ทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถสร้างสื่อวิดีโอได้อย่างสร้างสรรค์และรู้เท่าทันสื่อ เป้าหมายการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยผึ้งจำนวน ห้าสิบ คน ผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะดิจิทัล ทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสามารถสร้างสื่อวิดีโอได้อย่างสร้างสรรค์และรู้เท่าทันสื่อ กระบวนการในการดำเนินงาน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการในรูปแบบของ พี ดี ซี เอ Plan ด้านของการวางแผน มีการศึกษาปัญหาข้อมูลและความต้องการของผู้เข้าร่วมโครงการ มีการนำเสนอ และวิเคราะห์ กำหนดกรอบและแนวทางในการปฏิบัติ ตามวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานที่ชัดเจนเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย ดู ด้านของการดำเนินงาน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง และคณะครูสกรอำเภอห้วยผึ้ง ผู้เข้าร่วมเป็นวิทยากร ได้มีการผ่านการอบรม ผ่านโครงการอบรมนวัตกรรมและสื่อการจัดการเรียนการสอนศึกษา ประสานหน่วยงานภาคีเครือข่ายโรงเรียนบ้านห้วยผึ้ง เพื่อนำนักเรียนเข้าร่วมโครงการดังกล่าว C Check ด้านการตรวจสอบและการประเมินผล เครื่องมือที่ใช้ในการวัดและการประเมินผล หนึ่ง แบบทดสอบก่อนเรียนโครงการส่งเสริมการอ่าน สอง แบบทดสอบหลังเรียนโครงการส่งเสริมการอ่านสื่อดิจิทัล สาม แบบสำรวจความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ และ สี่ ผลงานของผู้เข้าร่วมโครงการ Act ด้านการปรับปรุงและการพัฒนาผลการดำเนินงาน โดยวิทยากรในการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ความเข้าใจ ทักษะทางดิจิทัล และกิจกรรมการทำสื่อแนะนำตัวผ่านวิดีโอระบบ Canva ในการจัดทำวิดีโอ และการเข้าระบบ Canva พบว่าผู้เข้าร่วมโครงการไม่มีอีเมล คอมพิวเตอร์ที่จัดเตรียมไว้ไม่เพียงพอต่อผู้เรียน คณะวิทยากรจึงให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Canva ผ่านระบบมือถือให้ของผู้เรียนเข้าใช้บริการแทน ปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จ หนึ่ง วิทยากรมีความรู้ความเข้าใจในการถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านการอบรมและการขยายผลในระบบการใช้งาน Canva สอง ระบบการใช้งาน Canva เป็นระบบแพลตฟอร์มสำเร็จที่สามารถใช้งานได้ และสามารถเข้าถึงได้ทั้งในโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ สอง เป็นแพลตฟอร์มที่มีความต้องการของผู้เข้าใช้บริการ และยังสามารถตัดต่อวิดีโอ เพื่อมีการแชร์หรือขยายแพลตฟอร์มอื่น ๆ และผู้เข้าร่วมโครงการมีความสนใจในการใช้งานระบบ
วันนี้เรามาเข้าร่วมโครงการมาทำอะไรบ้างคะ อ่ะ
มาก็แล้วก็มาหาความรู้แล้วก็มาแบบว่าแล้วก็มาหาความรู้แล้วก็มาหาความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมค่ะ
อ่ะแล้วเราล่ะครับ
มาหาความรู้การสร้างอาชีพได้โดยการเป็นยูทูบเบอร์ วีทูเบอร์หรือเกมเมอร์ สามารถต่อยอดในชีวิตอนาคตได้ จะได้รายได้สูงกับการเป็นยูทูบเบอร์ขอบคุณครับ
ครับอ่ะรู้สึกยังไงในการเข้าร่วมในวันนี้
รู้สึกภูมิใจและดีใจครับ ที่ห้วยผึ้งเก่งและดีเยี่ยมแบบนี้ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะได้ไปพัฒนาตัวเองและพัฒนาอีกในหลาย ๆ ด้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค